ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้อยากได้รถผ่อนเบาๆสักคันนะคะผ่อนสบายๆเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะ คันนี้ผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทเพื่อนค่ะ ได้รถนะคะ ปี สิบสาม ตัวท็อปสุดนะคะ นั่งสบายกันแดดกันฝนแถมยังเป็นรถอยู่ในกลุ่มอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย สามสูบค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะก็เป็น Mitsubishi Attrage GLS นะคะ ตัวท็อปเลย รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ พิเศษเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก คูณ เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะจะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะ เป็นตัวท็อปนะคะดูกุญแจเขาสิ เป็นกุญแจ Smart Keyless ค่ะเพื่อนๆค่ะ กระจังหน้านะคะ สวยๆ โครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน ตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยนะคะ ในส่วนของล้อได้ล้อเดิมนะคะยางคุณภาพดีๆกู๊ดเยียร์ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะ เออเลิศมากนะคะ มือจับนะคะเป็นมือจับโครเมียมด้วย กันสาด Attrage มีมาให้ครบนะคะ นี่คือรถที่จะบอกว่าจบสดได้ก็ชื่นใจนะวันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ กล้องหลังก็มีให้บอกเลยนะคันนี้นะคะ ได้รถที่เลิศมากนะคะ ภายในนะคะจุของสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ พอจะให้ดูกันนะคะ เปิดจากด้านในได้เลยนะ นี่ให้ดูกันสำหรับพื้นที่ภายในนะจ๊ะ นี่เปิดตรงนี้นะ สำหรับภายในนี่จ้ะนะคะ พื้นที่กว้างๆเลย อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดทำสปาให้เพื่อนๆกันนะคะ ภายในกว้างมากๆ แผ่นรองยาง แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ครบแล้วนะคะยุคแบบนี้อะไรก็ต้องประหยัดเนี่ยค่างวดก็ต้องเบา น้ำมันก็ต้องไม่แพง ถึงจะอยู่กันไหวกันไหว โอเคไหมนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยจ้ะนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในค่ะ ว้าวนะคะ สีสวยผู้ดีอังกฤษสุดๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ เบาะสีขาวครีมนะคะ เดินลายเส้นสีชมพูนะคะ ตัดกันสลับกันสวยแบบนี้เลย เป็นเบาะหนังเจ้าของเดิมดูแลถนอมรถดีนะทุกคน ปูพรมยางมาให้ด้วย นี่เลยจ้ะนะคะ เลิศมากนะคะสำหรับรถนะคะ กับราคาจับต้องได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ให้ดูกัน ได้ชุดเบาะสวยๆ สีขาวแบบนี้เลยนะ กุญแจ Smart Keyless อยู่นี่ แสดงว่าคันนี้นะคะ แค่เหยียบเบรก กดปุ่ม Push Start ได้เลย เลิศมากนะคะ น้องเป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่ไมล์น้อยวิ่งไป หนึ่งแแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหก โลนะคะพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะจ๊ะ ฝั่งซ้ายปรับโหมดต่างๆได้เลยจากพวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ขออนุญาตซูมเอาให้ดูฟังเพลงกันหน่อยไหม <laughs> นะคะ จอตรงกลางทัชสกรีนค่ะ เป็นจอศูนย์เดิม Mitsubishi Motors เลยนะคะ นี่เมนูต่างๆ เข้าเชื่อมต่อ ยู เอส บี iPod ดี วี ดี ได้เลยนะคะ วิทยุก็ได้ด้วยนะคะ บลูทูธก็ได้อีก โอ้โห รถเล็กที่จะบอกว่า ออปชันจัดเต็มมากๆ คุ้มไหมล่ะนะคะ ได้แอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ โหมดต่างๆ อยู่ตรงนี้ปรับ temperature ได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือเลิศมาก เกียร์ออโต้อยู่กันตรงนี้แล้วนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ประวัติดีๆ อีกหนึ่งคันนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีๆ ภาษีพรบต่อให้แล้วนะ ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับรถเล็กๆ น่ารักน่ารักประหยัดกันนะคะวันนี้ให้เพื่อนๆได้แบบมีโอกาสเป็นเจ้าของกันเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียง สาม สี่ สอง สาม เออนะคะ เดี๋ยวพลอยพิมพ์รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสวยๆนะคะ อุ้ยมีกล้องหลังด้วยอ่ะ reverse camera นะคะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ทุกคน ค่างวดก็เบา น้ำมันก็ประหยัดนะคะ จัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคันค่ะ ถ้าถูกใจคันนี้อย่าลืมนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ